สวัสดีค่ะพี่น้องมาดามแจ๋วค่ะมื้อนี้มาทักทายอยู่ในป่ากระเทียมเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ลุยเดียวค่ะพี่น้องเอออยู่กับธรรมชาติ สบายใจกว่าอยู่กับคนพี่น้องจ๋ามาเข้าป่า หาเก็บ กระเทียมป่ากับมาดามแจ๋วเบิ่งพี่น้องใบงามๆเลยค่ะตาอ่อนซ่อนบ่ตามมามาเก็บกัน ฟังเสียงนกน้ำหอมเนาะ ฟังเสียงมาดามแจ๋วน้ำหอมพากไปนำ เก็บมื้อนี้เก็บไปหลายในจักหน่อยพี่น้องสิเก็บไปดองเด้อค่ะเด้อ อ่ะสิเก็บไปดองมันหลายหลายพี่น้องกำลังขึ้นงามๆเลยค่ะ กระเทียมงามๆเลย อ่อนๆงามๆพี่น้อง เอ่อเฮาสิเก็บไปดองช่วงนี้ ก็สิเอ่อ เก็บไปไปไปดองเพราะว่าช่วงหน้าที่มันออกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิ เอ่อเก็บยอดอ่อนๆมันไปดองไว้ ไว้กินตอนที่มันหน้าหนาวเนี่ยมันบ่มีพี่น้องเนาะ ที่อ่อนๆเฮาก็เอาไปผัดค่ะใบอ่อนๆนี่ เอ่อใบแก่ๆเล็กน้อยเฮาก็เอาไปดองพี่น้องไปคั่นส้มมันล่ะพี่น้อง คั่นส้มคือบ้านเฮานั่นล่ะคือส้มผักเสี้ยนส้มผักแป้นนั่นล่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ มามามาเก็บซอยกันเนี่ยหลายหลายพี่น้องมื้อนี้ข่อยอ่อนซ้อน มาผู้เดียวก็มาพี่น้องเบิ่งข่อย เขาป่าเขาเขาพี่น้อง เบิ่งมาดามแจ๋วเก็บมัน ต้นกระเทียมแล้วก็ฟังเสียงธรรมชาติไปนำพี่น้อง เสียงนกเสียงหนูเสียง ธรรมชาติจิบจับจิบจับ คนนั้นมีแต่ต้นงามๆเก็บเอาเก็บเอาหลายคัก วัสดุเฮากะ มีมีดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ถุงมือในจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะนี่ งามๆเลยค่ะใบอ่อนๆค่ะ นี่เก็บไปคั่นส้ม เอาถุงมาบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ถุงมาใบบักใหญ่เหมือนนี่สิมาช้อปปิ้งเต็มที่ช้อปปิ้งในป่าเนาะ เอามาช้อปปิ้งก็มาดามแจ๋วพี่น้องตามมาค่ะตามมา เบิ่งพี่น้องอบๆอ่อนๆเลยค่ะเบิ่ง ค่ะยังงามเนาะค่ะเนาะ ขึ้นเต็มเลยค่ะ เบิ่งค่ะ เป็นตาอ่อนซ้อนบ่พี่น้องมาเก็บร่วมกันค่ะ อย่างงามด้วยค่ะ ซอยมาดามแจ๋วเก็บนะพี่น้อง เก็บม่วนพี่น้องของฟรีเนาะค่ะช้อปปิ้งในป่า หน้านี่ ค่ะ นี่ล่ะอยู่ธรรมชาติโอ้ยสบายพี่น้อง ฟังเสียงนกเสียง กาฮ้องโอ้ยขึ้นฮอดบ้านคัก อีกจักหน่อยก็สิเป็นหนา เก็บผักพี่น้อง เก็บผักเก็บเห็ดมีทุกผักเลย เมื่อกี้ย่างผ่านมาเห็นผักเสียนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ผักเสียนก็กำลังออกพี่น้อง คืออยู่ต่างประเทศนี่หน้าฤดูใบไม้ผลินี่มันก็สิมีดอกไม้ดอกตอกใบยงใบหญ้าออกมาปลูกพืชปลูกผักได้เนาะค่ะ หน้าหนาวนี่เราบ่สามารถเอ่อปลูกผักปลูกหยังได้พี่น้องมันก็บ่มีหยังกินเนาะค่ะเนาะ เออ มันก็บ่มีหยังกินเราก็เลย เอ่อ อยู่แบบหนาวๆแบบเศร้าๆเหงาๆเออแต่ว่าหน้าฤดูใบไม้ผลินี่ อากาศหนึ่งก็สิดีบ่หนาวปานใดแล้วก็แถม ยังมีผักให้เก็บมีเห็ดให้เก็บอีกพี่น้อง นี่ล่ะมันม่วนหม้องนี่ล่ะอือเอามาเก็บกับมาดามแจ๋วมาเก็บซอยเนี่ยพุ่นน่ะถุงข่อยบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง นี่ฝรั่งก็มาเก็บนำข่อยคือกันพุ่นน่ะ พุ่นน่ะมีฝรั่งมามีหมู่แล้วพี่น้องบ่อยู่คนเดียวได้บัดนี้ จ้ะ ฝรั่งเขาจะเอาไปเฮ็ดหยังกินน้อ ได้ข่าวว่าเขาจะเอาไปเฮ็ดอั่น ซอสเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าข่อยนี่เอาไปเฮ็ดส้มผักล่ะ ก็สิเอาหลายแหน่จักหน่อยมื้อนี้ สิช้อปปิ้งหลายแหน่จักหน่อย พุ่นน่ะ โอ้ยงามจักสิเลือกเอาหม้องใด เนาะค่ะเนาะ มาเก็บซอยกันพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องความเป็นอยู่ของมาดามแจ๋วก็ได้ เลิกงานมาก็เข้าป่าหน้า หน้านี่เนาะค่ะ แต่ว่าหน้า หน้าหนาวนี่ก็สิเศร้าแหน่จักหน่อย ก็สิคิดฮอดบ้านหลายเนาะค่ะสิเวิ้นเว้อแหน่จักหน่อย แต่ว่าหน้าหน้าฤดูใบไม้ผลินี่โอ๊ย ข่อยบ่เวิ้นเว้อแล้วข่อยออกไปเนาะพี่น้อง หาของอยู่ของกินเข้าป่าม่วนกุ๊บพี่น้องจ๋า ค่ะ อืม บ่พอคั้นส้มเด้นี่ต้องเอาอีกเด้นี่ เก็บผู้เดียวก็สิช้าแหน่จักหน่อยพี่น้อง ผัดใส่ตับก็แซ่บแซ่บคือกุ้ยช่ายเลยพี่น้องจักหน่อยมันดอกมันก็สิออกเนาะค่ะมันจะมีดอกออกมา พอมันมีดอกมาดอกนี่มันผัดแบบเดียวกันคือกุ้ยช่ายเลยพี่น้องจ๋า อันนี้เราสิเอาแต่ใบมันเนาะค่ะเนาะ เอาใบไปคั้นส้ม คั้นส้มแล้วแล้วก็เอาแช่ในช่องฟรีซไว้พี่น้อง แช่ช่องฟรีซไว้เพราะว่าหน้าหนาวมันบ่มีหยังกินพี่น้อง หน้าหนาวก็สิได้ซื้อผักกาดดองกินแหละ กินขนมจีนก็เอาเพราะเวลาเขาเฮ็ดขนมจีนเนาะ น้ำยาป่งน้ำยาปลามากินกับโอ้ยแซ่บขึ้นอย่างนี้พี่น้อง นี่นะคะ เป็นการหาอยู่หากินแบบคนอีสานบ้านเฮาพี่น้องจ๋า เอ้า ง่ายมองเก็บปัตตานีง่ายมองเก็บ มาดามแจ๋วสิบ่เก็บ ให้มันตะเตียนไปเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้ให้ปีหน้ามันเกิดขึ้นเด้อก็เลยต้องย้ายมองไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องเอาเกิดไว้สลับแบบนี้มันสิได้เกิดอีกปีหน้าเนาะค่ะเนาะ เอาตามมาเบิ่งหมองใหม่บัดตานี้ มาพี่น้อง ย้ายหมองบัดตานี้เว้าไปนำเก็บไปนำค่ะ ตามมาค่ะตามมา โอ้ยอยากมีคนเก็บซอยเด้เนาะ เลิกงานมาเมื่อยๆพี่น้องเข้าป่าแล้วก็มีความสุขค่ะมื้อนี้ แขกก็หลายหลายจักมันมาแต่ไสแตกอยู่ตุ้มตุ้มอยู่พี่น้อง เป็นตะรวยค่ะคนเฮ็ดร้านอาหาร มีแต่ข่อยนี่ล่ะทุกข์กว่าหมู่พี่น้อง ทุกข์แน่ทุกข์คัก โอ้ยเออ เก็บไปจมไปพี่น้องคือฮอดทั้งเมืองไทยเด้เนาะอากาศดีๆแบบนี้ นี่เริ่มร้อนแล้วพี่น้อง พุ่นน่ะฝรั่งอยู่ฝั่งพุ่นเขาเจ้าก็มาเก็บนำกันเด้อพี่น้องนี่ หลายคนอยู่พุ่นน่ะ หลายอยู่มาเก็บ เขาเจ้าก็มาเก็บคือกัน แต่ว่าอยู่นี่ดีพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าอนุรักษ์เวลาเขาเจ้าเข้าป่าเข้าอิหยังสิก็สิบ่ถิ่มถุงพลาสติกเอ่อถุงหยังเนาะค่ะเนาะ เสียงนกหยังเนาะฮ้อง มันก็สิเฮ็ดให้ป่าสะอาดพี่น้องค่ะ มามาเก็บซอยกัน เก็บไปเก็บมาผัดเมื่อยบัดตานี้ อ้าว โอ้ยเอานี่ก่อนมันใหญ่ เสียงนกฮ้องพี่น้องถ้าแม่นอยู่ผู้เดียวเป็นตาย้านเด้อนี่ นั่นจักว่าเสียงนกอิหยัง เก็บเอาเก็บเอาเล่าเอาเล่าเอาพี่น้องจ๋า มันหลายคัก อันนี้ยังดีมันอ่อนๆอยู่พี่น้องผัดก็ได้เฮ็ดส้มก็ได้เนาะค่ะเนาะ มาดามแจ๋วเรื่องกินน่ะบ่ค่อยเท่าใดเด้พี่น้องก็มักกินอยู่ค่ะแต่ว่ากินบ่ได้หลายดอกแต่ว่าหั้งมักไปเก็บมักม่วนน่ะนะพี่น้อง มักเก็บมักฟินว่าซั่นเถาะ นี่แหละค่ะ มักอยู่กับธรรมชาติค่ะพี่น้อง อยู่กับคนสวิตหลายก็สิกลายเป็นคนคือกันกับเขาเจ้าล่ะค่ะ อยู่ไร่อยู่นาค่ะ เป็นบ้านเฮาเนาะ บ่มักเข้าในหมู่บ้าน หรือว่ามันเฒ่าแล้วก็บ่ฮู้พี่น้องจ้ะ สงสัยข้อยเฒ่าแล้วล่ะ คนมันชอบนะคะ นกอะไรมาร้องใส่ค่อย นี่หอดหมู่เก็บพี่น้อง พุ่นน่ะ ใบใดมันบ่งามเฮาก็บ่เอา เฮาก็เลือกเอาแต่ใบมันงามๆพี่น้อง ใช้เวลาเก็บจักชั่วโมงหนึ่งพู้นล่ะพี่น้องมื้อนี้ มันจะสิได้เต็มถุง สำหรับบ่ได้ดอก เต็มถุงนี่มันถุงใหญ่ ขณะฟังเสียงนกฮ้องพี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้อง ข้อยคิดฮอด อั่น ทางเมืองไทยคัก เพราะว่าอากาศมันเย็นพี่น้อง มัน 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 มันสบายนะ มันบ่หนาว กำลังดีเลยพี่น้อง สิบแปด สิบเก้าองศานี่เลิศสะแมนแตนเลย ฝรั่งเขาว่า อีนายน่ะแล้วเฮ็ดอีหยังน้อ แล้วเว้าผู้เดียว ข้อยถ่ายคลิปแม่ใหญ่ ฝรั่งก็หากินเป็นตัวเดียวนี่ ถ้าเจ้าของเอาถุงหน่อยก็มาดามแจ๋วเด้ มาดามแจ๋วคือเอาถุงใหญ่เลย พอปวดหลังค่อยนั่งก็จะข้าวพี่น้อง มามาพี่น้อง มาซอยมาดามแจ๋วเก็บเนี่ย ที่ข่อยฟ้าวบ่แม่นย้านไผมาเก็บแข่งเด้อพี่น้อง ข่อยฟ้าวนำเวลา ข่อยสิเข้างานแล้วข่อยฟ้าว เห็นบ่ค่ะ งามงามพี่น้อง เบิ่ง มีแต่กอใหญ่ๆงามๆเนาะค่ะเนาะ มาดามแจ๋วฟ้าวไปทำงานพี่น้อง ย้านมันเลยเวลาทำงานกว่าสิย่างขึ้นไปอีกเนาะค่ะเนาะ กว่าสิย่างลัดป่าไปอีก ก็เลยฟ้าวเก็บเอาพี่น้องเห็นมันงามอีก ว่าสิเซาหลายรอบแล้วพี่น้องมันเซาบ่ได้มันงาม เบิ่งพุ่นน่ะ เห็นบ่คะ งามอวบๆเลยพี่น้อง ถุงข่อยอยู่ไสล่ะบัดนั้น โอ้ย หนักเลยบัดตานี่ พี่น้องเบิ่งนั่ง นั่งโลภมากหลาย เพราะแม่นหยังดอกพี่น้องข่อยอ่อนซ้อน เบิ่งค่ะ นี่ก่อใหญ่ๆงามๆ พันน่ะ ตัดขึ้นมาขาวอ้วนรั่วอยู่บนนี่ ผู้ใดสิบ่อ่อนซ้อนเนาะ ว่าสิเศร้าสามรอบแล้วก็เศร้าบ่ได้พี่น้อง ในความที่มันงามอยู่นี่ล่ะ แต่ก็ยังอยากได้อยู่ มาเก็บแต่ว่าคันสมนี่ไผน้อสิคันให้บัดตานี่ แม่เฟิร์นก็บ่อยู่แม่เฟิร์นไปเมืองไทย สิเป็นแม่นี่แล้วคันให้บัดตานี่ งามแห้งพี่น้อง ฝ้าวรู้เอารู้เอายันบ่ทันเวลาทำงานพี่น้อง พุ่นน่ะงามกระดก สวยๆค่ะ พอเต็มถุงแล้วปัตตานีพี่น้องพ่อละเนาะ มาดามแจ๋วกับเมื่อยน้ำกัน แต่ข่อยอ่อนซ่อนมันงามหลายพี่น้อง พุ่นน่ะ เบิ่งกลับกล้องให้พวกเจ้าเบิ่งไหม